มันนอนคิดแค่
ก็เปิดไทย
ฉันก็สุขใจ
อร่อยถึงใจเด็กไทยทุกค
เจอแค่วันเย็น
น
แล้วฉันก็ชื่นใจ
ใจ
ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส
เอ่อ แค่นี้ฉันก็สุขใจ
Beautiful girl ว่าลงไปห้อง ลงไปห้องตู้เซฟเวอร์เดี๋ยวเจอพี่โทนี่แน่เลย แล้วก็ไม่เจอ เรียบร้อยไม่เจอใครเลยครับ
เขาไม่เข้าประเทศกันดิ ตอนนี้เขาบอกเดี๋ยวเขาเข้ามาอีกทีไม่ใช่เหรอ
ใช่
เขาบินแล้ว
แล้วเขาตอนแรกเขาบอกกู
เข้ามาเปิดกล่องเนี่ยเหรอ
เออ <laughs> ใช่เขาก็
Match
ไม่เอามา
ไอ้
เปิด
found.
ให้กูเปิดเล่นวะไม่เอามาให้กูเปิดวะถ้างั้นน่ะ
เชี่ย
ตอนนี้มีบุปเป็นไมพูสอง <laughs> บูปินแฮมเมอร์สิบแปด เป็นไงคุณคิดว่าไงปาล์มบูปินแฮมเมอร์สิบแปด
อื ม
Yes, I'm pumped!
บัตรดำอีกสองถังดำยี่สิบเอ็ด เศษแก้วสิบห้าจากร้อยกว่า เศษเหล็กไอ้เหี้ยเขาอ๋อเศษเหล็กสามสิบสี่ก็ไม่มีใครเอาไปนี่ อะไรวะ สาวมาใส่ไว้ให้มึงไม่เอาไปใช้กันวะไอ้พวก
นิวลาลาฟา
สมาลาเก้สมาลา
ไปตำรวจครบสามแล้วนั่นอ่ะ
เว้ยขนน้ำมันละ ขนน้ำมันป่ะชิว
มันพอแล้ว
ไม่เป็นไหม
กูเพิ่งเข้า Valorant
จะแท
เข้าเกมใหม่ได้เพื่อนเลิฟ
บ ฉันจะปลอบโยนหัวใจ
ไม่เอาน่าเบื่อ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 
ไอ้เหี้ยแตกรัวๆเลยขวานไอ้สัตว์
You can take the girl out of Salvador, but you'll
ให
เล่น
never take the
้
อะไร
girl out of Salvador.
ให้
Wait.
เนี่ย Valorant หรือไวรัสวะโอ้ ชอบจังเลย เอฟ พี เอส ตกมาสิบห้าเป็นไรก็ไม่รู้
ตอบลงตรงนี้ข้างข้างฉัน จะไม่ต้องฝืนอีกต่อไป จะไม่จะไปไหนไกล
แม่งแรงชิบหาย
แม่งหล่อด้วย ศพลงอืมอืมกันจ้า เอ้ยต้องเปิดอีกต่อไป